คำว่าสมาธิครับเรารู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าก็จะมีการพูดคุยมีการตักเตือนกัน เฮ้ยทำอะไรมีสมาธิหน่อยสินะครับแต่คำว่านั่งสมาธินั้น มันมาเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม ทางศาสนาครับ ไม่ใช่มีเฉพาะศาสนาพุทธนะครับหลายต่อหลายศาสนาก็มีการนั่งสมาธิ นะครับ เรียกว่าการทำสมาธิดีกว่า เพราะว่าสามารถนั่งก็ได้ เดินก็ได้ แล้วการทำสมาธินะ มีอะไรบ้างนะครับ การทำสมาธินะครับก็มีการทำสมาธิแบบจดจ่อครับ จดจ่อคือนั่งรับรูปประคำนะครับ หรือเพ่งมองที่เปลวเทียน หรือก็ฟังเสียงระฆัง นะครับคือแบบจดจ่อ นะครับการทำสมาธิแบบจินตนาการครับ ก็จินตนาการไปถึง สิ่งที่สวยงาม ท้องฟ้าทะเลสวรรค์ นะครับนั่นคือแบบจินตนาการ ทำสมาธิแบบเคลื่อนไหวครับเคลื่อนไหวก็คือโยคะ เดินจงกรม นะครับนั่นคือแบบเคลื่อนไหว แล้วก็ สุดท้ายก็คือการสวดมนต์นะครับการสวดมนต์ก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง เพื่อให้เกิดความสงบในระหว่างสวดมนต์ นะครับอย่าลืมนะครับมีจดจ่อจินตนาการเคลื่อนไหวและสวดมนต์ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือทำพร้อมกัน ทั้งสี่อย่างก็ได้ นะครับ การทำสมาธิก็คือต้องหาสถานที่นะครับ สถานที่ เงียบสงบ นะครับจะเป็นที่บ้านเป็นที่วัดได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ จะนั่งหรือจะเดินก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่สิ่งต่างๆก็คือต้องกำหนดลมหายใจ การกำหนดลมหายใจสำคัญมากครับหายใจเข้าหายใจออก คือจิตใจเราจะอยู่กับสมาธิไม่อยู่กับสมาธิก็อยู่ที่ลมหายใจของเรา นั่นเอง นะครับ แล้วหลายคนก็ถามว่าสมาธิวิปัสสนากรรมฐานต่างกันไหมบางทีเราจะพูดเป็นคำคำเดียวกันประโยคประโยคเดียวกัน สมาธิวิปัสสนากรรมฐานสมาธิวิปัสสนากรรมฐานจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันครับเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นคำที่มีความหมายเดียวกัน สมาธินะครับก็คือความตั้งมั่นครับตั้งมั่น วิปัสสนาก็คือความรอบคอบนะครับส่วนกรรมฐานก็คือฐานของปัญญา รวมกันก็คือตั้งมั่นด้วยความรอบคอบบนฐานบนปัญญา นั่นเอง ผมอยากให้หลายต่อหลายคนนะครับ มาลองทำสมาธินะครับจะนั่งสมาธิ จะเดิน สมาธิ ก็ได้นะครับ แรกๆมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับทำสักสามนาทีห้านาที นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปเป็นสิบนาที เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมง นะครับนั่น สิ่งทั้งหมดนั่นก็คือเหมือนกับการชาร์จแบต ชาร์จแบตจิตใจ นะครับ เหมือนกับรถนะครับ พอไฟมันเริ่มจะหมดแบตเตอรี่ มันเก็บไฟไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็ต้องเอาแบตเนี่ย ไปที่อู่แล้วก็ชาร์จแบตเพื่อเติมไฟ เติมพลังเข้าไปในแบตเตอรี่ รถจะได้วิ่งได้ คนก็เหมือนกันครับ จิตใจเราใช้เยอะนะครับ ตอนมีความสุขก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนมีความทุกข์ตอนเจอปัญหาเจออุปสรรค จิตใจเรามันก็เริ่มจะหมดไฟหมดกำลังหมดแรง ก็จึงต้องหันมาทำสมาธินะครับเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ เข้าไปในหัวใจเรา เราจะได้มีแรงมีพลัง ในการดำเนินชีวิต ต่อไปในภายภาคหน้า จากกริชมูเตลูผมกริชพลเดชวิสัยครับ